สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ถอนหายใจและกล่าวว่าพี่ซีโม่ ข้าก็กังวลเรื่องนี้มากเช่นกันจริงๆแล้วข้าไม่รู้ว่าราชาปีศาจมังกรน้ำแข็งผู้ยิ่งใหญ่มาครั้งสุดท้ายเมื่อไรข้ารู้แค่ว่าสายเลือดของราชาปีศาจกวางเจ็ดสีกำลังมา แต่หลังจากการประมูลสิ้นสุดลงผู้ประมูลไม่ได้จ่ายค่าธรรมเนียมการจัดการด้วยซ้ำพวกเขาใช้กำลังที่จะเอาเลือดของจักรพรรดิปีศาจกวางเจ็ดสีผู้ยิ่งใหญ่ไปจากราชามังกรน้ำแข็งผู้ยิ่งใหญ่และหายตัวไป เรากำลังสืบสวนอยู่เช่นกันท้ายสุดแล้วค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมก็ไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยต่อมาข้าได้ยินมาว่าราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส เอาเลือดของจักรพรรดิปีศาจกวางเจ็ดสีผู้ยิ่งใหญ่มาและนำมาโดยราชาปีศาจมังกรน้ำแข็งผู้ยิ่งใหญ่เพื่อที่จะเข้าร่วมการประมูลด้วยตัวเองและในท้ายที่สุดก็ประมูลกลับไปด้วยตัวเองสิ่งนี้รู้สึกแปลกเล็กน้อยข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงทำแบบนั้นเราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะค้นหาเขาและปล่อยให้เขาอธิบายให้เราฟังแต่ทว่าไม่มีร่องรอยของเขาเลยรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ เขาพูดขึ้นว่าเอาละไม่เป็นไรครั้งนี้ ข้าได้นำเลือดของจักรพรรดิมังกรมาหยดหนึ่งและมัน ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากจิตสำนึกทางพระเจ้าของข้าเพื่อค้นหาที่อยู่ของราชาปีศาจมังกรน้ำแข็งผู้ยิ่งใหญ่ มันไม่ยากเลยแล้วทุกอย่างจะปรากฏชัดขึ้น ทันทีที่คำกล่าวนี้ถูกเปิดเผยดวงตาของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกยูงก็หดตัวลงเล็กน้อยจักรพรรดิปีศาจมังกรผู้ยิ่งใหญ่ที่จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่พูดถึงเป็นผู้นำของผู้อาวุโส ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสในปัจจุบันและเป็นผู้ทรงพลังอันดับหนึ่งในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ พลังการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่านั้นอีกแล้ว จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลยืนขึ้นขณะที่เขาพูดและแรงกดดันที่มองไม่เห็นก็ระเบิดออกมาจากเขา ช้าก่อนทันใดนั้น ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกยูงก็ตะโกนด้วยเสียงทุ้มลึก มีอะไรงั้นเหรอพี่หวัง เจ้ามีความคิดเห็นอะไร จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันถามอย่างรู้ใจ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่พูดขึ้นว่านี่คือคฤหาสน์ของเจ้าเมืองเคอรีที่เผ่าพันธุ์ของข้าอาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุคน แก่นแท้และสายเลือดของจักรพรรดิปีศาจมังกรนั้นแข็งแกร่งเกินไป และมันก็ง่ายที่จะทำร้ายทุกคนในที่นี้ทำไมเจ้าไม่ไปกับข้าพี่ชายซีโม่ไปกับข้าเท่านั้น รัศมีในดวงตาของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันกล่าวอย่างแผ่วเบาด้วยรอยยิ้มแน่นอนว่ามันไม่สามารถมีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วเชิญ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ยื่นมือออกมาและพูดว่าเชิญท่านก่อนลำแสงทั้งสองส่องประกายในเวลาเดียวกัน และในช่วงเวลาต่อมาร่างทั้งสองก็หายรับเข้าไปในอากาศในห้องโถงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเมืองเคอรีต่างก็มองหน้ากันโดยมีสีหน้าเคร่งขรึมเล็กน้อย ในบรรดาเมืองใหญ่ๆหลายแห่งความแข็งแกร่งโดยรวมของเมืองเคอรีถือว่าอ่อนแอที่สุดเหตุผลหลักก็คือราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่สามารถบรรลุสถานะของจักรพรรดิปีศาจได้และไม่มีเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังอำนาจกว่านี้ ให้การสนับสนุนนอกจากราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่แล้วผู้นำเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือราชาปีศาจระดับเทพมีเพียงราชาปีศาจนกยูงเท่านั้นที่มีราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ถึง2คนนี่คือรากฐานที่สะสมกันมาหลายปีและเมืองหลักที่มีอำนาจบางแห่งมีราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และยังมีราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่มากกว่า10คนอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขาและพวกเขาก็ทรงพลังมากอีกด้วยเผ่าพันธุ์ต่างๆก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน การมาถึงกระทันหันของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันประกอบกับการตายของราชาเสือดาวสายฟ้าก่อนหน้านี้ทำให้ทุกคนระดับสูงของเมืองเคอรีที่อยู่ที่นั่นรู้สึกว่าทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตรายเมื่อเผชิญหน้ากับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่สิ่งเดียวที่พวกเขารู้สึกได้คือความกดดันจากจิตวิญญาณของพวกเขาด้วยพลังจากสายเลือดของพวกเขาการจะยั่วยุพวกเขาต่อหน้าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จึงไม่ใช่เรื่องง่ายนี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง เมื่อเผชิญหน้ากับการปราบปรามที่แท้จริงไม่ว่าจะมีจิตวิญญาณนักสู้มากเพียงใดดูเหมือนว่าจะไร้ประโยชน์ ชายหนุ่มแห่งเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ซึ่งนั่งอยู่ที่อันดับแรกภายใต้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันค่อยๆยืนขึ้นมองไปที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเมืองเคอรีตรงหน้าเขาและพูดอย่างใจเย็นว่า จากนี้ไปจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จะเริ่มการสืบสวนในครั้งนี้ในกรณีดังกล่าว พวกเจ้าจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากสถานที่แห่งนี้จนกว่าผลการสืบสวนจะปรากฏ ราชากวางทองกล่าวอย่างเย็นชา พวกเราทุกคนเป็นปรมาจารย์ของเผ่าพันธุ์และการสืบสวนของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเรา เจ้าเป็นใครและมีคุณสมบัติอะไร ถึงจะได้มาบังคับพวกเรา เด็กหนุ่มจากเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ไม่สำคัญว่าข้าเป็นใคร สิ่งที่สำคัญคือข้าได้รับคำสั่งจากจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ หากเจ้าไม่เชื่อ เจ้าสามารถออกไปได้และลองดู เมื่อเจ้าถูกกำจัดในอนาคตเจ้าจะรู้ถึงผลที่ตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ ดวงตาของราชากวางทองกระพริบและเขาไม่กล้าที่จะทำอะไร การบังคับของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แข็งแกร่งเกินไปจริงๆ ในบรรดาเผ่าพันธุ์ปีศาจทั้งหมด นี่คือการดำรงอยู่ที่จุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์ปีศาจ และการดำรงอยู่เช่นนี้ อยู่เหนือความสามารถของพวกเขาที่จะต่อสู้ ความหมายของการชำระบัญชีในอนาคตนั้นชัดเจนมากแล้ว ไม่มีผู้ทรงพลังอำนาจในระดับจักรพรรดิปีศาจในเมืองเคอรี แต่จักรพรรดิปีศาจใหม่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันไม่มีเมืองที่สำคัญกว่านั้นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันเองก็เป็นสายเลือดกลายพันธุ์และไม่มีเชื้อชาติโดยตรงดังนั้น หลังจากที่เขากลายเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีพลังอำนาจหลายคนก็หันมาหาเขาในทันที จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยในเวลาเดียวกัน เนื่องจากไม่มีเชื้อชาติของตัวเองมากเกินไป การหันมาหาเขาจึงหมายความว่าสามารถที่จะพึ่งพาเขาได้ หัวหน้าเผ่าพันธุ์ทั้งหมดที่อยู่ในที่นั้นไม่ใช่คนโง่และเข้าใจดีว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันที่มาเยือนเมืองเคอรีคืออะไร การสืบสวนเหตุการณ์ของราชาปีศาจมังกรน้ำแข็งเป็นเพียงฉากนำหน้าเท่านั้น และที่สำคัญกว่านั้นคือการยึดครองเมืองเคอรีและยึดที่มั่นอยู่ที่นี่ ราชาปีศาจจิ้งจอกแดงดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่งอยู่ที่นั่นด้วยคิ้วต่ำอย่างพอใจและเงียบงัน แม้แต่หัวหน้าของเผ่าพันธุ์ต่างๆที่แสดงการสนับสนุนราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ในการประชุมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรในเวลานี้และทำได้เพียงแค่นิ่งเงียบไว้เท่านั้น ชายหนุ่มตรงหน้าเขาเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ระดับเทพด้วยซ้ำแต่เขาสามารถเป็นผู้นำระดับที่สองในบรรดากลุ่มผู้ทรงพลัง ที่จักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คิตตันที่ยิ่งใหญ่พามาได้เนื่องจากเขาเป็นลูกหลานของเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ เผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ทำนายของทวีปนี้และยังเป็นที่รู้จักในนามของนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และผู้ทำนายผู้ยิ่งใหญ่และควบคุมโชคลาภของทั้งโลกแห่งนี้ทุกคนจากเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ก็เป็นที่เคารพ จำนวนชนเผ่าจิ้งจอกสวรรค์มีไม่มากนัก และไม่ว่าเผ่าไหนก็ล้วนแต่เป็นแขกที่มาเยือนสำคัญเสมอ แต่โดยธรรมชาติแล้ว ชนเผ่าของจิ้งจอกสวรรค์มีความภาคภูมิใจ พวกเขาจะติดตามการมีอยู่ของเผ่าพันธุ์นี้ด้วยโชคอันแรงกล้าเท่านั้น ดังนั้น วิธีเดียวที่จะทำให้เผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์เปลี่ยนใจได้อย่างแท้จริงก็คือ การเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนจะได้รับการติดตามและช่วยเหลือจากคนในเผ่าพันธุ์ของจิ้งจอกสวรรค์ ซึ่งพวกเขาจะส่งมา ชายหนุ่มจากเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ที่ติดตามจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันยังไม่ได้ไปถึงระดับเทพในการฝึกฝนของเขาแต่ถึงครานั้นก็ไม่มีใครกล้าดูถูกเหยียดหยาม ชายหนุ่มแห่งเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์หันไปหาชายผู้ทรงพลังที่มากับเขาและพูดอย่างใจเย็นว่าซียูและติงฮาวพาผู้ใต้บังคับบัญชาและสายเลือดโดยตรงทั้งหมดของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงมาที่นี่ชายวัยกลางคนทั้งสองคนลุกขึ้นพวกเขาทั้งหมดดูเหมือนมนุษย์และความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือสีผมของพวกเขา สีผมของซีหยูเป็นสีแดงเข้มในขณะที่สีผมของติงฮาวเป็นสีน้ำเงินซึ่งสะดุดตาอย่างมากพวกเขาเคยติดตามจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันมาโดยตลอดพวกเขาไม่ได้แสดงพลังทางสายเลือดใดๆแต่ในเวลานี้เมื่อพวกเขาลุกขึ้นยืนเมื่อบรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงในเมืองเคอรีเปลี่ยนท่าทีเนื่องจากคำพูดของเด็กหนุ่มจากเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ความกดดันทางสายเลือดที่น่าสะพรึงกลัวก็พุ่งพล่านออกมาจากพวกเขาอย่างกระทันหัน สายเลือดฟีนิกซ์แท้งั้นเหรอราชามังกรทองสูดหายใจเข้าลึกๆใบหน้าของเขาเริ่มน่ากลัวขึ้นเช่นกันใช่แล้วสิ่งที่ระเบิดออกมาจากคนทั้งสองนี้คือความผันผวนของสายเลือดฟีนิกซ์แรงกดดันอันทรงพลังจากสายเลือดนั้นทำให้ผู้อาวุโสของเมืองเคอรีทุกคนไม่กล้าขยับแม้แต่น้อยราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนนี้เป็นราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ในแง่ของความแข็งแกร่งของแต่ละบุคคลในแง่ของสายเลือดมันน่าจะมีตัวตนที่เทียบได้กับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นกยูง นี่คือราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์ที่แท้จริง ในบรรดาราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่พวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นตัวตนชั้นยอดการมาถึงของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตันก็ทรงพลังอย่างแน่นอนแล้วแต่เขายังนำราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองมาด้วยวัตถุประสงค์ในการกดขี่มันเป็นอะไรที่จินตนาการได้ ใบหน้าของเหล่าผู้อาวุโสของเมืองเคอรีที่ยังคงโกรธอยู่ต่างก็ดูซีดเผือกเล็กน้อย ต่อหน้าราชาปีศาจฟีนิกซ์ที่แท้จริงทั้งสองคน พวกเขาจะเปล่งเสียงอะไรออกมาได้ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองคนนี้ไม่ใช่แค่พวกเขาที่ติดตามจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คิตตัน ในบรรดาผู้ทรงพลังหลายสิบคน นอกเหนือจากราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสอง ส่วนที่เหลือล้วนน่าจะเป็นผู้มีความสามารถในระดับราชาปีศาจเป็นอย่างน้อยก็เท่านั้นใช่แล้ว ทุกคนล้วนเป็นผู้ทรงพลังอำนาจที่สูงกว่าระดับเทพอย่างแน่นอน รัศมีสายเลือดของราชาปีศาจฟีนิกซ์ทั้งสองคนพุ่งสูงขึ้น รัศมีสายเลือดที่พุ่งสูงขึ้นแพร่กระจายไปทั่วบริเวณในทันที ในช่วงเวลาต่อมาด้านหลังคฤหาสน์ของเจ้าเมือง รัศมีอันทรงพลังสองดวงก็ระเบิดออกมา ต่อต้านรัศมีสายเลือดของราชาปีศาจฟีนิกซ์ทั้งสองอย่างดื้อรั้น แสงสีเงินสองดวงกระพริบทันที และร่างของชายชราทั้งสองก็ปรากฏตัวขึ้น ชายและหญิงดูเด็กมาก แต่ผมมีสีเงินและความผันผวนในดวงตาของพวกเขา แสดงให้เห็นถึงอายุของพวกเขา เป็นเวลานานแล้วที่ข้าไม่ได้เจอพี่ชายและพี่สาวของตระกูลหวัง ติงหาวกล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ผู้หญิงและผู้ชายจากเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงกล่าวอย่างเบาๆว่า เจ้าไปหลบอยู่ใต้ปีกของหลินซีโม่จริงๆ ชียูกล่าวว่า นกที่ดีย่อมเลือกป่าและอาศัยอยู่ที่นั่น และภายใต้ปีกของเขา เขากลายเป็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และพวกเราก็เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน โดยธรรมชาติแล้ว พวกเราสมควรได้รับการช่วยเหลือมากที่สุด หากพวกเจ้าต้องการข้าสามารถที่จะแนะนำพวกเจ้าให้กับเขาได้ เจ้าต้องการหรือไม่ ผู้หญิงคนนั้นที่มีชื่อว่าหวังโย่ ผู้ซึ่งเปี่ยมไปด้วยรัศมีแห่งราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเย็นชาว่า เจ้าไม่รู้สึกถึงความเกลียดชังของเผ่าพันธุ์ของข้าและเผ่าพันธุ์ของหลินซีโม่งั้นเหรอ คำพูดเหล่านี้มีความหมายอะไร นี่คือเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงของข้า สถานที่ที่ไม่อนุญาตให้เจ้าทำตัวตามสบายได้ เพียงแค่ดึงสิ่งที่เจ้าต้องการออกมา ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ติงหาวพูดอย่างแผ่วเบาว่า ข้าทำตามคำสั่งของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ข้ามากับจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คิตตันเพื่อตรวจสอบสายเลือดของจักรพรรดิปีศาจกวางเจ็ดสี และราชาปีศาจมังกรน้ำแข็งที่หายตัวไป จักรพรรดิปีศาจมังกรโกรธมากเกี่ยวกับการหายตัวไปของราชาปีศาจมังกรน้ำแข็งผู้ยิ่งใหญ่เรื่องนี้ ต้องได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดใครก็ตามที่กล้าขัดขวางการตรวจสอบจะได้รับการลงโทษ เราสงสัยว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพวกเจ้าเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงต้องมีความเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนตอนนี้ ให้พาทุกคนในเผ่าพันธุ์ของพวกเจ้าออกมาทั้งหมด และรอการสอบสวนที่นี่ แต่ถ้าพวกเจ้าไม่ปฏิบัติตาม นั่นเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ